หาวใส่แต่ตัวใหญ่
พอหมอนั่นดอกยา
ตึกรถมึงแต่ตัวใหญ่ลอยมา ลูกหลง ได้ตัวใหญ่น้ำเขาอยู่บ่ เออทุกอย่างนะ ไปเบิ่งปลาใหญ่กัน ได้
ปลาในปลาข้าวมัน
ปลาในเขาบ่ให้เอาตี ปลาใหญ่
นวลจันทร์ ปลาจีน
ปลาจีนปลาคำมันนะหัวใหญ่เนาะปลาในนี่ไม่ไข่แล้วนี่เมื่อปล่อยอยู่น้องเขายังตึกอีก ไปทางสางดีกว่าป่ะจัก ได้ว่าตัวใหญ่นะ มาครับไผ ได้ร้ายแล้วบ่ เฮาก็เบิ่งเฮาพอได้แต่เบิ่งบ่ลงมันหนาว สิลาน่วมอีกแล้วสิแค่น่วมอีกแล้วนี่ก็เนี่ย
โอ้ย
เป็นไดเป็นได
บ่ได้นะ
มีมันของอีก โอ้
มุด
นี่พวกดากแห่ใหญ่นี่ <laughs> ปลาบ่ได้จะให้แห่ขาดได้
พี่ ว่ายน้องลงพี่
ขอตึกน้องลุ่มพี่เนาะ <laughs> หาก็เห็น <laughs> ปลาจนสิมันนะก็ถือปลานิดน้อย
ไปซัก
<laughs> นักกี่ต้ม หาก็ได้น้ำเพิ่น เอารถเวลาดีนะ <laughs> วานโต้ล่มมันก็บ่ม่นแล้วตะลำเว้ย หมูตึกดังละแสนเฮาบ่ตึกฟรี เอาติเจ้า หมูเสียเงินเฮาบ่ได้เสียเงิน คนเส้นใหญ่ปลาหมดเขาจะให้ลง <laughs> มาทำอิฐเขาบ่เว้าซะเนาะแต่มาทำอิฐแล้วเว้าแล้วก็สิลงหรือว่านี่อันนี้โอ้ยบ่อยากเสี่ยงละข้านไทยส่ง
นะตาม นี่นะนี่แค่พังนี่ ก็อาปากสำนักลงได้นี่นะประมาณหัวมันน่ะ
แต่หมู่ผู้ บ่ทันขึ้นก็ยังมีเนาะเฮาก็ตึก ปลามันต้องยังแหละ
นี่นะตอนนั้นนี่ว่าลงนี่ไหม ประมาณนี้แหละหัวมันจำง่าขึ้น
<laughs> ขามัน เอาอันเขาบ่ก็ถึกตัวใหญ่ก็ยืนตึกแถวนี้แต่ว่า เด็กจังได๋มานก็ได้อีหลี
คือเอาเลย
มันของบ่ แหของนะ โอ้ย บ่ได้ซับ
กินนี่นะ
มันไปบ่ไกลดอกคันนั้นน่ะนวลจันทร์นั่น
น้องเอาตอนนั้น
ไปกินน้ำแห่ฝ่ายตอนนั้นนะ ตึกท่านนี่แหละบ่ต้องหนาวดอก แต่ข่อยบ่เห็นหนาว
หนาวอยู่ได้
เอาออกแน่อันกะลงกะเล่งน่ะก็ได้ว่าเด้อก็บ่ม่วนแล้ว หมู่ถือปลาตัวบ่ถืออันพัดลม
ว่าเขาช้าง
หนาวอยู่ก็ยังสิเปิดพัดลม แฮติดพัดลมนะ
วงงานป่าวะ ตัวใหญ่หลุดแม่บัดนี้
หมานจังได๋ถูกแหม ข้าวมันใหญ่ตัวหนึ่งไปเขาก็ทำมาเงินโลดแหละ จังหวะปลดมาออกแต่แฮก็จนว่าอยากได้มันสั่น <laughs> มึงมือสั่นเด้อ
นี่ดึงมาทางหน้าทีละ
หลายคนพี่น้องเอ้ย หลายเลย หลายปลามื้อนี้นะ ลมก็ลม โพดโพบ่คนหลายกว่าปลาพี่น้องเอ้ย ทางใดก็ผู้ มีแต่คน มีแต่คนปลาบ่มี ผู้ลงพร้อมกันน่ะบ่ได้ก็มีได้นี่นะ แต่เฮามานำหลังน่ะบ่อยากลงซื่อบ่ทันเขามันบ่คักตอนเปิดสากมันบ่คักเลย กันป๊าดไปโลด ตึงแค่แหละกอดเอิก <laughs> อยู่นั่นคำตอนเว้ย ปลาเห็นยามมาไก่คำตอนสิมานำกันแหละ
ผ่านบันไดใส่เนาะ
เดี๋ยวไว้ เฮาพออยู่ดอกเฮ้อเสียงโหทางใดอีกแล้ว ตาดำก็สิบ่พอจักโตบ่ตาดำเนาะ <laughs> บ่จักหม่องสิว่าแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยหนาวเวลา
ถึกแหบ่มานหรือคนบ่มานหรือปลาหมดหมู่นี้นะ <laughs> ปัดป้านวันจันทร์สิอยู่นำหมอไอ้ล้นนี่แหละหาไอ้ล้นตึกออกนอกบ่ได้ อยู่แถวนี้แหละ มันตึกอีหลีมันก็สิบ่หนาวปานใดดอกเนาะ มันคนหลายโพด เอาจัก 20 ดาง 30 ดางแล้วปิด <laughs> ลงทะเบียนมาแต่เดือนหลังพู้น <laughs> จัก 30 ดางนี่แหละปิด เหลือหั่นล่ะฮอดมื้อมันมากะบ่เอา ได้ดอกเบิ่งนางนี่นะ
ได้นะ ผู้หว่านแหนี่ผู้หมาน
<laughs> ประมาณนี้ ประมาณ
บ่แม่นประมาณ
คนหลายกว่าปลา หมดแล้วตัวใหญ่น่ะจังว่า
นวลจันทร์เนี่ย
เออ นวลจันทร์ เออ แม่นมันในขี้ตมน่ะแม่น พวกปลาจีนปลาหยังนั่น ปลาในก็สิยังอยู่ ปลานวลจันทร์ก็สิยัง ปลาน่ะ ปลานิลก็สิยังอยู่ ใช่ บ่ ตาดำคือยังบ่ได้ มีแต่เขาแท้ เอา เขาคือรู้ไหมผู้หมดน่ะนะ ปลาออกแหบ่ เพิ่นแต่แขวตาดำก็ได้ <laughs> เออ เขายังเขาคือรู้ไหมพุ่นน่ะนะ เออ ปลาออกแหบ่ หรือคนจมน้ำ <laughs> อ้าว คนรู้ไหมผู้หมดละบาดนี่ เขาไปหยังอ่ะนะ
โอ้ย ด่าใส่กันขาแทบบาด
เออ คนคือลุมไปผู้หมดบาดนี่ ปลาใหญ่ออกแหบ่ 10 โล 20 โล ถึงแหตาดำซะ
ว่ายมากกับผู้คน เฮ็ดผู้ที่ 22 23
คนหลายกว่าปลาเอ้ย พี่น้อย มาเบิ่งซื่อบ่ได้ตึกมื้อนี้ ลุบห่างไว้ วางแผนไว้เป็นเดือน มาฮอดบ่ได้ตึก